ทุกคนพยายามตั้งใจนะคะเราเกิดมาเราเป็นมนุษย์เนี่ยดีที่สุดแล้วอย่างนี้เราจะดีเท่ามนุษย์นะคะประเดี๋ยวก็วันประเดี๋ยวก็คืนประเดี๋ยวก็ปีเดี๋ยวชีวิตเราก็ไม่รอเลยนะเกิดมาแล้วต้องสร้างบุญสร้างผู้สมทำบุญทำทานเราตายแล้วเราละโลกไปแล้วเราเอาอะไรไปไม่ได้อยาเอาไปได้ก็มีบุญกับบาปเราก็ทำบุญทำทาน ทำแต่วความดีเราละโลกแล้วเราก็เอาเก็บบุญไปได้เกิดทุกชาติทุกภพเราก็จะได้มีสมบัติทําบุญไปทุกชาติทุกภพท,ทำแตวคว่ความดีความไม่ดีอย่าเอานะเราตั้งใจเราทําไว้ม่นเป็นของเราถ้าเราไม่ทํามันก็ยังไม่เป็นของเราถ้าเราละจะโรคมนุษย์ไปไอ้ที่เราไม่ได้ทำนี่มันก็เหลือทมเป็นดินไอ้ที่ทําได้มันก็เป็นของเรานะ แต่เคนเนี่ยจะมาเป็นคนกันได้มันก็จะของง่ายนะตายเกิดตายเกิดแล้วไปใช้ไปเป็นเป็นสัตว์มาทุกชนิดเนะี่ยใช้กรรมใช้เวรมาทั้งนี้งัวควายช้างมา้าไก่หมูหมามันก็คนนี่ะพอมันมีกรรมมันก็ต้องไปเกิดเป็นอย่างนั้นใช้มาหมดแล้ถึงจะมาเกิดเป็นคนเพราะถ้าเราเกิดเป็นคนได้แล้วต้องรักษาความดีเอาไว้เราจะไปเกิดเป็นคนในทุกชาติทุกชาติ ไม่ใช่ตายแล้วโสนไม่โสนหรอกนะมันโสนแต่ไอกลายหยาบเนี่ยไอตัวจริงที่ไปเกิดมาเกิดเนี่ยมันไม่ยอมโศนกลับบ้านกันนึกถึงบุญถึงกุศลนอเ้ทุกคนนะบุญเนี่ยนะถ้าเราเนึกบ่อยๆนะบุญเนี่ยมันจะโตโตโตขึ้นบาปก็เช่นเดียวกันถ้าเราเนึกถึงบาปนะไอบาปมันจะโตโตโตขึ้นมันต้องไปนึกถึงบาปนึกถึงแต่บุญพอบุญมันโตโตเข้าบุญเขาก็พาเราไปสุกติ ถ้าไปนึกถึงบาปบาปมันโตบาปมันก็พาเราไปทุกข์นะจำไว้นะทุกคนสร้างวารมีไม่ใช่คองง่ายนะต้องอดทนต้องต่อสูญญ้ยายสู้มรักนาสู้เลาวชนขวาขอพระคุณมากๆนะคะทุกคนที่ามาร่วนะมบุญกับยายขอให้ทุกคนให้ได้บุญเยอะๆนะจะได้ไปนะัยายได้นะคะขอให้ทุกคนไปเป็นเศรษฐีเกิดมาให้มีสมบัติติดตัวทุกชาติทุกภพ ให้มีสมบัติทำบุญทำทานให้หมดสักึ่ขอให้ทุกคนเห็นธรรมะาสายสายเห็นธรรมกา,ายได้นะให้หมดเลยนะเวลาคิดอะไรไม่ออกก็นั่งสมาธิเราก็จะคิดออกขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดนะให้อายุยืนยืน,ยนอยู่ไปนานๆได้สร้างวันสร้างกุศลนะคะจะปรารถนาสิ่งใดก็ให้สำเร็จทุกประการด้วยอำนาจบุญกุศลที่ทำบุญทําทานนะคะ ถ้าเกิดทุกชาติทุกภพจะได้ไปเจอยายอีกนะคะยายจะกลับแลวนะจะพบชาติต่อไปไปเจอยายจะสร้างบนารมีก็ยายอีกทุกชาตินะคะขอบพระคุณนะคะโชคดีนะคะยายก,กลับแล้วนะคะ